ข้างในก็จะมีของให้ประกอบนะครับ ตัวนี้เห็นว่า เรามาดูของที่ให้กันก่อน ของตัวของแถมที่ให้มาก่อนนะครับ ก็จะมีตัวนี้มาตรฐานเลย ให้จุกเปลี่ยนมาครับ ให้จุกเปลี่ยน เนาะ ก็ข้างในก็จะเป็นจุกเปลี่ยนไว้เผื่อว่าคนไหนอยากจะเปลี่ยนตัวจุกเนาะ แบบอาจจะ ความถนัดอันนี้ก็แล้วแต่ละเป็นเรื่องไซส์เป็นเรื่องจุกสามารถเปลี่ยนได้นะตามปกตินะครับ มีจุกเปลี่ยนให้ มีอะไรอีก มีอันนี้เป็นตัวสายนะครับ สายหูฟังนะ สายหูฟัง แล้วก็ตัว นี่เครื่องมือ ไอ้คู่มือไม่ใช่เครื่องมือ คู่มือนะฮะ มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนเลยนะครับ ก็เอาไปอ่านกันได้นะฮะ ก็จะมีบอกว่าต้องทำอะไรบ้าง ครับ เรามาดูตัวหูฟังกันเลยดีกว่านะครับ นี่ อันนี้ก็เราก็แกะพลาสติกข้างหน้าออก นะ วิธีเอาออกนะครับ ให้ดันนะ นะฮะ สองสี สองสีนี่ สีม่วงสีน้ำเงินนะครับ นี่ เป็นคล้ายๆพลาสติกเรซินเนาะ เรซินสีนี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม นี่นะเอาตัวหูฟังนะที่ใช้อยู่ในรุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกัน อันนี้สั่งมาเพิ่มนะ สั่งมาเพิ่ม